สวัสดีค่ะนักเรียน คาบนี้เรียนวิทยาศาสตร์กับครูโบนะคะ วันนี้ครูโบจะพานักเรียนทำกิจกรรมที่สอง เรื่องความร้อนมีผลต่อวัสดุอย่างไรค่ะ เช่นเคยนะคะเด็กๆ เราจะต้องเขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมก่อนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัด ปกสีขาวนะคะ ไปที่หน้าสิบค่ะ เขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมดังนี้ค่ะ สังเกตและอธิบายการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ขณะเขียนกดพักวิดีโอไว้ก่อนนะคะ และในกิจกรรมนี้เราจะเรียนรู้ด้วยการสังเกตค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้มีดังนี้ค่ะ พาราฟินหรือเศษเทียนเก่า สีชนิดผง น้ำมันหอมระเหย มีดปลายมน ไม้ไอศกรีม แก้วขนาดเล็ก เชือก ผ้าสำหรับทำความสะอาด บีกเกอร์ เทอร์โมมิเตอร์ ชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ และขาตั้งพร้อมที่จับหลอดทดลองค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมเชือกและภาชนะสำหรับทำเทียนไข ผูกเชือกเข้ากับไม้ไอศกรีม ตัดเชือกและวางในภาชนะดังรูปค่ะ และขั้นตอนนี้ครูโบมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะคะ ไปดูวิดีโอกันค่ะ
นักเรียนก็ต้องนำเชือกที่ยาวกว่าภาชนะมาผูกกับไม้ไอศกรีมนะคะ แล้วนำไม้ไอศกรีมวางไว้บนปากแก้ว และตัดปลายเชือกค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ สังเกตก้อนพาราฟิน แล้วร่วมกันอภิปราย และบันทึกว่า ถ้านำก้อนพาราฟินมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปให้ความร้อน ก้อนพาราฟินจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำก้อนพาราฟินมาหั่นเป็นชิ้นเล็กดังรูปนะคะ แล้วบรรจุลงในบีเกอร์ จากนั้นสังเกตลักษณะและวัดอุณหภูมิของพาราฟินก่อนให้ความร้อนบันทึกผลค่ะ ต่อไปครูโบจะให้นักเรียนไปดูวิดีโอขั้นตอนการสังเกตก้อนพาราฟิน และขั้นตอนการหั่นพาราฟินเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ จุดตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อให้ความร้อนแก่พาราฟิน สังเกตและวัดอุณหภูมิของพาราฟิน ขณะให้ความร้อนทุกๆสามนาทีนะคะ จนกระทั่งพาราฟินเปลี่ยนแปลงทั้งหมด บันทึกผลค่ะ บันทึกผลในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าสิบนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้าค่ะ หยุดให้ความร้อนแก่พาราฟิน ผสมสีและน้ำมันหอมระเหยกับพาราฟิน แล้วเทพาราฟินลงในภาชนะที่เตรียมไว้ในข้อหนึ่งนะคะ สังเกตและบันทึกผล ต่อไปครูโบจะให้นักเรียนไปรับชมขั้นตอนการทดลองทั้งหมดนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตอุณหภูมิก่อนให้ความร้อน หลังให้ความร้อนผ่านไปทุกๆสามนาทีนะคะ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพาราฟินเพื่อนำไปบันทึกผลค่ะ หลังจากรับชมวิดีโอการทำการทดลองจบแล้ว เดี๋ยวเรามาบันทึกผลการทำกิจกรรมกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าสิบนะคะ ผลการอภิปราย ถ้านำก้อนพาราฟินมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปให้ความร้อน ผลเป็นยังไงคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ผลก็คือ พาราฟินเปลี่ยนแปลงโดยมีลักษณะเหลวๆ ถูกต้องไหมคะ นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และเขียนคำตอบลงไปค่ะ ต่อไปครูโบจะพานักเรียนบันทึกผลจากการสังเกตการทำการทดลองนะคะ ในตารางหน้าสิบค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ในตารางช่องก่อนให้ความร้อนนะคะ ลักษณะของพาราฟินเป็นก้อนแข็งชิ้นเล็กๆ สีขาวขุ่น อุณหภูมิของพาราฟินก่อนให้ความร้อนนะคะ วัดได้ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไป เมื่อให้ความร้อนผ่านไป สาม นาทีนะคะ ลักษณะของพาราฟิน เหลวและใส ที่ก้นแก้วข้างบนยังเห็นเป็นก้อนแข็งขุ่นค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นเหมือนครูโบไหมคะ บันทึกผลลงไปนะคะ อุณหภูมิของพาราฟินหลังให้ความร้อน สาม นาที วัดได้ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด นะคะ บันทึกผลต่อค่ะ หลังให้ความร้อน หก นาที ลักษณะของพาราฟิน เหลว และใส ที่ก้นแก้วข้างบนมีก้อนแข็งขุ่นเล็กน้อยค่ะ อุณหภูมิที่วัดได้อยู่ที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปนาทีที่ เก้า นะคะ ลักษณะของพาราฟิน เหลวและใสทั้งหมดค่ะ อุณหภูมิที่วัดได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ นักเรียนบันทึกผลลงไปนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อย ขณะที่เขียนกดพักวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ผลการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของพาราฟิน ก่อนและหลังให้ความร้อนนะคะ ตอบว่า อุณหภูมิก่อนให้ความร้อนต่ำกว่าอุณหภูมิหลังให้ความร้อนค่ะ เด็กๆเขียนคำตอบลงไปนะคะ ต่อไปเป็นการตอบคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ถามว่า เมื่อเทพาราฟินลงในภาชนะที่เตรียมไว้ แล้ววางไว้ การวางไว้นะคะ อันเนี้ยจะเป็นการทำให้เย็นลงนะคะ พาราฟินจะเป็นอย่างไรค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่า ตอบว่า พาราฟินจะเปลี่ยนแปลงถูกต้องไหมคะ โดยมีลักษณะจากเหลวเปลี่ยนเป็นก้อนแข็งๆ และเปลี่ยนจากใสเป็นขุ่นนะคะ โดยจะมีสีชมพูด้วยนะ นักเรียนก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และเขียนคำตอบลงไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสรุปผลการทดลองนะคะ สรุปได้ว่า เมื่อทำให้พาราฟินร้อนขึ้นหรือเย็นลง พาราฟินอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะได้ค่ะ นักเรียนคงเข้าใจเรื่องการทำให้ร้อนขึ้นเย็นลงมากขึ้นแล้วนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนความรู้นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ